สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาในคลิปการสอนของครูต่อนะคะ ในเรื่องการหารเศษส่วนค่ะ ทบทวนหลักการหารก่อนนะคะ หลักการหารนะคะ เหมือนกันตอบบวกต่างกันตอบลบเหมือนหลักการคูณเลยค่ะนักเรียนค่ะ ถ้าเป็นเศษส่วนที่เป็นบวกเหมือนกันนะคะ ตอบบวกนะคะ เป็นลบเหมือนกันตอบบวกนะคะ แต่ถ้าตัวหนึ่งเป็นบวกตัวหนึ่งเป็นลบตอบลบนะคะ ส่วนขั้นตอนการหารนะคะ จะเพิ่มเติมจากขั้นตอนการคูณมาแค่ขั้นตอนเดียวเองนะคะ นอกนั้นเหมือนการคูณหมดเลยนะคะ ไปดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ขั้นที่ 1 ก็คือเหมือนเดิมค่ะ ถ้าเป็นจำนวนคละเราต้องทำให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ ขั้นที่2เนี่ยแหละค่ะที่ไม่เหมือนการคูณก็คือ ถ้ามันเป็นการหารนะคะลูก มันจะเป็นเครื่องหมายหารใช่ไหมคะ เราต้องเปลี่ยนหารเครื่องหมายหารนั้น เปลี่ยนเป็นเครื่องหมายคูณเลยค่ะ แล้วหลังเครื่องหมายคูณนะคะ มันเป็นเศษส่วนใช่ไหมลูก เราจะต้องกลับเศษเป็นส่วน ส่วนเป็นเศษ เศษเป็นส่วนสลับกันค่ะนักเรียน จากนั้นนะคะเราก็จะกลายเป็นการคูณเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้หลักการคูณได้เลยคือข้อ 3 ค่ะ แล้วก็จะจับคู่เศษส่วนนะคะ เพื่อทำการตัดทอน จากนั้นก็พิจารณาเครื่องหมายนะคะ พิจารณาเครื่องหมายนะคะ เหมือนการคูณกันได้บวกต่างกันคูณกันได้ลบนะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราก็เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนได้เลยค่ะ ไปดูตัวอย่างกันนะคะ เปลี่ยนไปข้อที่1นะคะนักเรียนมาดูกันนะคะ เศษ9ส่วน16นะคะ หารด้วยลบ1เศษ3ส่วน8นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อนี้มันมีจำนวนคละ เราจะต้องทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ โดยการเอา8คูณ1บวก3นะคะ8คูณ1ได้8บวก3เป็น11นะคะ เมื่อเราทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นที่2นะคะ เราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารตรงนี้เป็นเครื่องหมายคูณนะคะ แล้วกลับเศษเป็นส่วน ก็คือกลับเศษ11ส่วน8เป็น8ส่วน11นั่นเองนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ตัวตั้งเหมือนเดิมค่ะ เปลี่ยนหารเป็นคูณค่ะ กลับเศษเป็นส่วนค่ะ จากนั้นนะคะ เป็นการคูณเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำเหมือนการคูณเลยค่ะลูก จับคู่นะคะ ตัดทอนเศษตัดส่วนนะคะ บนตัดล่างนั่นเองนะคะ หรือล่างตัดบนนะคะ คุณครูก็จะจับคู่8กับ16ตัดทอนนะคะ8 1 8 8 2 16นะคะ จับคู่นี้ตัดทอนโดยใช้แม่8นะคะ ตัดทอนเสร็จแล้วดูมีอะไรตัดทอนอีกได้ไหม ถ้าไม่มีนะคะ เราก็ เศษคูณเศษนะคะ ส่วนคูณส่วน อ๋อ ก่อนอื่นเลยเราต้องพิจารณาเครื่องหมายก่อนนะคะ เนื่องจากมีลบ1อันนะคะ หรือ มีลบอันเดียวนะคะ ซึ่งเป็นจำนวนคี่นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ตอบลบนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบต้องเป็นลบแน่นอนค่ะจากนั้นเอาเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะ9คูณ1ได้9นะคะส่วนคูณส่วนนะคะ2คูณ11ได้22คำตอบก็คือลบเศษ9ส่วน22ค่ะ ดูตัวอย่างต่อไปนะคะกรณีที่มี3ตัวบ้างนะคะ ลบ7นะคะเศษ1ส่วน5หารด้วยเศษ3ส่วน4นะคะอยู่ในวงเล็บนะคะแล้วหารด้วย เศษ9ส่วน2ค่ะเราก็จะทำจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะคะ5คูณ7บวก1นะคะ5คูณ7นะคะ5 7 35นะคะบวก1เป็น36นะคะเราจะได้ก้อนแรกเปลี่ยนเป็นลบเศษ36ส่วน5นอกนั้นไว้เหมือนเดิมก่อนนะคะจากนั้นนะคะเราจะเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะคะแล้วหลังเครื่องหมายหารเราจะกลับเศษเป็นส่วนจากเศษ3ส่วน4เป็นเศษ4ส่วน3ค่ะนักเรียน ทีนี้หลังเครื่องหมายคูณตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ โทษค่ะหลังเครื่องหมายหารตัวนี้นะคะก็เปลี่ยนหารเป็นคูณเหมือนเดิมนะคะกลับเศษเป็นส่วนจากเศษ9ส่วน2ก็กลายเป็นเศษ2ส่วน9ค่ะ คุณครูขอเน้นนะคะให้นักเรียนดูนะคะนักเรียนจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ หารก้อนนี้นะคะ คุณครูเน้นให้ดูนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ กลับเศษนะคะจากเศษ3ส่วน4เป็นเศษ4ส่วน3ค่ะ ตรงไหนมีเครื่องหมายหารตรงนี้อีกนะคะ เปลี่ยนหารเป็นคูณนะคะ กลับเศษจากเศษ9ส่วน2เป็นเศษ2ส่วน9ค่ะนะคะแบบนี้นะคะเมื่อเราเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะนักเรียน เราก็ทำการจับคู่นะคะตัดทอนนะคะเศษตัดส่วนส่วนตัดเศษนั่นเองค่ะ มีคู่ไหนตัดไปบ้างนะคะอาจจะมี3กับ36เนาะใช้แม่3นะคะ3 1 3 3 1 3 3 2 6นะคะมีอะไรตัดกันได้อีก12กับ9นะคะคู่กับคี่แม่3ตัดได้นะคะเพราะฉะนั้นลองแม่3นะ3 3 9 3 4 12นะคะ มีอะไรตัดกันได้อีกไหมคะ ถ้าไม่มีนะคะ4กับ4ตัดไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นบนเหมือนกันนะคะเราต้องใช้บนตัดล่างล่างตัดบนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีก็พิจารณาเครื่องหมายค่ะมีแค่อันเดียวนะคะมีแค่อันเดียวเพราะฉะนั้นเป็นจำนวนคี่คำตอบต้องเป็นลบค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะได้นะคะเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนนะคะเราจะได้ลบ4คูณ4คูณ2นะคะ4คูณ4เป็น16นะคะ16คูณ2เท่ากับ36 32นะคะส่วนคูณส่วนนะคะก็คือ5คูณ1คูณ3นะคะ5คูณ1ได้5 5คูณ3เท่ากับ15นะคะ ทีนี้มันเป็นเศษเกินเราก็จะต้องทำให้เป็นจำนวนคละนะคะเราก็จะได้เป็น15 1 15 15 2 30เอา30ไว้ในใจนะคะ32ลบ30ในใจเหลือเศษ2นะคะเราจะเขียนได้เป็นลบ2เศษ2ส่วน15แบบนี้ค่ะ จากนั้นนักเรียนนะคะก็ลงมือทำใบงานที่ 16 หน้า 12 ได้เลยค่ะ